รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ต้องเรียบร้อยเป็นคุณสตรีนะคะ ขอไปแค่ตู้เย็น ทำกับข้าวไปพร้อมกับตุ๊กได้ไหมคะ ตู้เย็นยานีค่ะ ง่ายมากๆ อร่อยมากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม ตู้เย็นยานีค่ะ
รายการนี้เป็นรายการอาหารทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชิมทุกวัย ผู้ชิมที่มีอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชิม
สวัสดีค่ะเก้าโมงเป๊ะๆกันอย่างนี้ทุกวันพฤหัสนะคะเราต้องมาเปิดตู้เย็นยานีกันค่ะมั่วๆรั่วๆแต่อร่อยแต่ต้องขอย้ำอีกสักนิดนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชิมค่ะ ขอเช็คของกันนะแม้วันนี้ตั้งอกตั้งใจมากเอ๊ะ สัตว์สัตว์เอาสัตว์ครบ โอ้โห เห็นไหมคะ จะบอกว่า หนักจริงใจนะ อันนี้เป็นฟักที่ที่ที่บ้านปลูกเองค่ะพี่สะใภ้ค่ะจากพิษณุโลกปลูกเองไร้สารฟักแก่ขาวนี่แหละผิวขาวเพราะวันนี้นะคะเรามีน้ารับชิม ต้องบอกเป็นน้ารับชิมแต่อย่าไปดูถูกนะคะเขายังเปรี้ยเปรี้ยตึงเปรี้ย
เออเออเออเอ
โอ้โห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 
อเอ สวัสดี ทุกท่านเอ่ยสวัสดีทุกทุกท่านได้มาเจอกัน ในวันนี้ วันนี้อย่างที่ท่านเห็นมารายการตู้เย็น ยานี
นานค่ะ
จะทำอะไรเงยกันบ้างขอเชิญชมและฟังเลยนะพี่รายการตู้เย็น ยานีของเขาดีจริงเออ
โอ้โห
โอ้ สวัสดีครับ
อันนี้มาอุ้ยน้าเก่งมากเลยขยับยังไงอะ
อันนี้คืออย่างนี้อย่างนี้แล้วนี่เขาเรียกกลับกลมไม่ใช่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วกลับเอ่อวันเอ่อวันกลับบ้านแล้ววันจันทร์กลับกลมไม่ใช่นะ
เออเออเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์จะกลับบ้านดึก
ใช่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 
อันนี้จะกลับกรมอุ้ยตายเก่งจังเลยอ่ะ
นี่กลับกลมก็มีสี่อันอย่างนี้ครับคุณตุ๊กครับ
เออโอ้โห
นะก็เป็นของโบราณโบราณเป็นของเอ่อพวกเอ่อเพลงขอทานเนี่ยเขาเขาเขาก็จะร้องกันเมื่อกี้นายโย่งยังร้องไม่จบมันจะมีต้องมีลูกคู่รายการตู้เย็นเออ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 ยานี่นะ
ไหนฮะหนูลองได้ไหม โอ้ยยากว่ะ
ไม่มีลูกคู่รับอีกทีหนึ่งเออ อย่างงี้อ่าอย่างงี้
อ๋อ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 
อย่างงี้อย่างงี้อ่าสองมือสองมือสองมือเออ
สองมือไม่งงแย่แหละนะ
ไม่ไม่ไม่งงไม่งงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ นี่
เออเออก็ไม่ยาก
ทีแรกก็ขยับขยับเงี้ยตอนนายกมาหัดใหม่ๆเนี่ย ขยับจนยายสมไม่อยากอยู่บ้านน่ะแต่
ยายสมเป็นใครคะ
ยายสมเนี่ยอดีตเออคือคือเออคือเขาเป็นเมียเก่า
เอาเมียเก่าค่ะ
อ่าแต่ว่าเมียใหม่ไม่มีทุกวันนี้ก็อยู่กับเมียเก่าแหละ
โถ พูดแล้วพูดแล้วนึกว่ามีเมียใหม่
ก็คือมีเมียมานานแล้วเมียเก่าแล้ว
เออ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 ก็ไม่ยากนะเออสนุก
เออเออเดี๋ยวนะสนุกสนุก ของโบราณโบราณนี่สนุกเขาเขามีแค่นี้เขาก็ร้องได้
เขาหาซื้อที่ไหนอยากไปไว้บ้านเหมือนกันเวลาร้องคาราโอเกะอะ
ก็ ต้องไปทำเอา นี่นี่นี่ไปทำไปทำไปให้เขากลึงด้วย
จริงเหรอฮะ อ๋อเหรอเขาไม่มีขายตามร้านดนตรีดนตรีอะไรเหรอเครื่อง
ไม่รู้เขามีขายหรือเปล่านะ
ดนตรีไทยอ่ะ
พี่ตุ๊กเพราะว่านายงหาไม่เจอไม่ใช่โขลกอย่างนี้
อ๋อไม่รู้
ไม่ต้องเอาไปโขลกอันนี้อันนี้
กำลังนึกว่าเอ๊ะถ้าถ้า
อันนี้เอาไว้เคาะไว้ไว้เคาะ
อ่ะอ่ะ อันนี้ไว้โขลกไว้ตำ
อันนี้ไว้โขลกไว้ตาม
พอพูดเรื่องโขลกเรื่องตำวันนี้นะคะนายโยงให้ให้เกียรติมาเป็นน้า
ครับ อ่ะ
น้ารับชิมในรายการนี้นะฮะมันต้องมีอะไรที่น้าต้องโขลกล่ะ
โอ้โห โอ
เพราะน้าเจ้าพ่อน้ำพริก
้ โอ้ต้องโขลก
น้ำพริกตาโยงยกนิ้วกันเลยเคยมาออกรายการเราด้วยสมัยก่อน
ก็ ใช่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 ขอบคุณมาก
ทำไมเดี๋ยวนี้
อะ
ไม่ทำเพราะอะไร
เอ้ยไอ้โรงที่โรงงานที่เราไปซื้อเนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นป่าล้อมรอบไง
อืม
ทีนี้ทีนี้ตอนนี้หมู่บ้านติดเลย เกรงใจเขา
อ๋อ จริงเหรอ
มันมันเป็นหมู่บ้านล้อมรอบหมดแล้ว
เอาก็เลยเลิกทำ
ก็หยุดก่อนไม่ได้เลิก
อ้าวแล้วจะจะไงล่ะก็จะหยุดหยุด
หยุดก่อนก็เดี๋ยวมีโอกาสก็ทำให้กินอีกไม่ต้องห่วงคนที่ยังติดใจ
เออเออ ยังติดใจอยู่เพราะเราก็ตามไปซื้อตามห้างทั้งหลายเราก็ตามไปซื้อนะฮะสูตรเด็ดของน้ำพริกตาโยงคืออะไร
เออ สูตรเด็ดก็คือพริกฮะ
โอเค
โอเคโอ้ไม่แต่เราคุยกันก่อน
ไม่รู้ถามทำไม อ๋อ
มันก็มีเอ่อ
อันไหนตัวไหนที่ขายดีขายดีน้ำพริกนายโยง
โอ้ยมันพอๆกันน้ำพริกปลาร้าก็อร่อย
และอะไรถามนายโยงนะอะไรที่ตู้เย็นบ้านนายโยงขาดไม่ได้หรือตู้เย็นนะสม
เออโอ้ย
ขาดไม่ได้
นั่นยายสมนี่เขาจะซื้อไว้เอียดหมดไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรมั่ง
จริงเหรอ
โอ้จริงๆผักเป็นผักเป็นเอ่อเป็นผักเป็นเนื้อพริกก็มีอะไรก็มีอยู่ในนั้นน่ะ
แล้วส่วนมากเป็นอะไรฮะเป็นผักเป็นสัตว์ พริกต้องมี นายโยงทานได้ทุกอย่างหรือเปล่าคะมีอะไรที่ไม่ค่อยทานไหมคะ
เออ ไม่ค่อยทานตอนนี้ก็ไม่ค่อยทานสัตว์ปีก
อืมอืมอืมกินนารีกินไม่ได้นะกินนารีมีปีก
เออไม่ค่อยทานสัตว์ปีกแล้วก็ไม่ กินอะไรกิน ไม่ได้เครื่องบินก็เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ได้ค่ะมีว้าย
กระหังกระเหิงเงี้ยถ้ากระหังต้องเด็ดปีกออก
<laughs> สัตว์ปีกทำไมอะนายโยง
มันมันรู้สึกเออ เออเราอายุเยอะแล้วเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันสูงอะ
เกาเกาเกาไอ้กรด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 ยูริก
เอออะไรอะไร เออกรด เออยูริกยูริก
อ่ายูริกสูง
มันสูง บางทีกินเข้าไปก็ปวดปวดเมื่อยๆเหมือนกัน
ก็เลี่ยง อยากจะรู้แล้วนะคะว่าตู้เย็นบ้านนายโยงนะสมมีอะไรไปชมค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ในครัวด้านหลังคือเป็นในครัวของตะโยงค่ะ เป็นตู้เย็นตะโยงนะคะ อันนี้ก็คือแม่บ้านตะโยงค่ะ กิจวัตรประจำวันตะโยงตื่นมาหนึ่งเปิดตู้เย็นกินน้ำตามด้วยอาหาร ตามด้วยยา ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เย็นพวกแช่แข็งพวกแช่ฟรีซ ตู้เย็นฝั่งนี้ก็ตามไปด้วยน้ำผลไม้ที่ทานประจำวันเลยก็คือมะละกอหนึ่งมะละกอ อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำนี่นายโยงกินมั่งไม่กินมั่งส่วนมากจะเป็นลูกชาย ฝั่งนี้ก็จะเป็นยาของหลานบ้าง แล้วก็ของนายโยงบ้าง อันนี้ตู้เย็นหลังแรกหลังที่หนึ่งคือที่บ้านมีตู้เย็นสองหลังค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำแยกน้ำระหว่างกับข้าวกับน้ำจะแยกกัน มาดูตู้ที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่สองซึ่งจะมีไข่มีผักคือตู้เย็นสารพัดเลยอีเนี้ยมันจะมีพริกมีอะไรอยู่ในตู้เย็นตลอดคือหยิบทำได้ง่ายเลยค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นแช่ฟิตพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะกินก็เอาออกลงมาวางไว้ข้างล่างได้เลย
วันนี้นายโยงบอกว่านายโยงไม่กินสัตว์ปีก
อ่า
วันนี้เราจะทำเขียวหวานต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะทำแกงเขียวหวานใส่ฟัก
เออนี่โอ้โหอย่างนี้เลย
บ้านพี่สะใภ้หนูเองจริงๆปลูกเองที่โอ้โหแล้วฟักแก่ใหญ่สิ
โอ้โหเหรอ ลูกใหญ่เนาะใหญ่มากโอ้โห
ฟักแก่แล้วมียาขาวๆนะจะอร่อยมากแต่วันนี้เราเปลี่ยนเป็นเนื้อปูยงยวงค่ะ
โอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้น
แกงเขียวหวานส่วนใหญ่ก็จะใส่ไก่บ้างอะไรบ้าง
ใส่ไก่ใส่เนื้อใส่อะไรนะวันนี้นายโยงแพ้อะไรเราไม่ใส่เราใส่เนื้อปูยงยวงเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวมาลุยกันต่อค่ะ
เนาะเนาะเนาะ อ๋อ อุ้ยรสชาติน่าจะแปลกดี
<laughs>
Do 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 ba ba.
ช่วงเมนูตู้เย็น
ได้เวลานะคะที่เราจะมาละเลงเอ๊ะใช้คำแรงไปไหมละเลง
ละเลงละเลงก็ได้ละเลงคือทุกทุกอย่างเอามารวมกันเพื่อความอร่อยละเลงเพื่อความอร่อย
ทุกอย่างลงไปเออ อ่ะงั้นนายโยงไปหาส่วนผสมในตู้เย็นเลยค่ะแหมตู้เย็นยานี
อ่า อ่าได้นี่เปิดตู้เย็นยานีในทันดีในทันทีแล้วก็ทันใดโอ้โหอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยเอาเอานี่ไปซอยก่อนใส่
มีครบทุก นั่นมัน
แล้วมันจะไว้
นี่มันจะซอยแล้วทำไมมันไปอยู่ในตู้เย็น
เอาไว้ใครเอามาไว้ก็ไม่รู้
อ๋อผิวมะกรูดนะคะเขาบอกให้ให้ใส่นิดนิดจี๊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 ด
เออ ให้ใส่ด้วย เอาซอยซอยซอยผิวใส่นะ
ซอยผิวตำไปเลยค่ะ
เออซอยผิวปึ๊บนี่อย่างงี้นะ
เขาบอกนิดเดียวนะเราก็ไม่เชื่อไหมคือ
ใส่มากมันจะขม
ใช่สมัยนี้นะนะคือบางทีเราก็ไปซื้อน้ำพริกสำเร็จเลยนะ
หอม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  ใช่ใช่แล้ว
ก็เสี่ยงดวงเอางาว่าจะดีไม่ดีอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเออ เอาตำใส่อะไรบ้างน้ำพริกสำเร็จอะ
เออใช่ค่ะนี่มาทำนี้ก็ได้ดีเหมือนกันเรียนรู้
อันนี้ อันนี้นี่เอาเอาอะไรใส่อีกเนี่ย
หอมกระเทียม
หอมหอมหน่อยกระเทียมนิด
เขาหอมดอกกระถินไหมเหรอ
ไม่เอานอกอะไร อ่ะ
หนูช่วยซอยไอ้นี่ก่อนโอ้โห ต้องปอกเหมือนกันนะคุณผู้ชม
อันนี้อันอันนี้นี่ต้องโขลกไปเลยจริงๆแล้วไม่ไม่ต้องซอยก็ได้นะ ไม่ต้องซอยก็ได้
ไม่กลัวกลัวไม่ละเอียดไงตะไคร้มันจะไอ้นั่นนะฮะมันจะยากเดี๋ยวหนูช่วยซอย
เออกลัวไม่อืม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเออตะไคร้ต้องซอยต้องซอยไม่ไม่ใช่โขลกอย่างนั้นเลย
ต้องซอยซอยน้องน้องตะไคร้หน่อย
ใส่เลยนะใส่เลยนะหอมเหิมเนี่ยนะ
ฮะหอมไหมฮะ
หอม เดี๋ยว เดี๋ยวใครเห็นเข้า ลงไปหอมกันในครกดีกว่ามา
จะ
ต้องระวังมือนิดนึงไอ้ไอ้ซอยถ้าถ้าไม่ไม่ไม่ค่อยคล่องเนี่ยไอ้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 นี่เราจะใส่ไปหมดดีไหม เนี่ยเนี่ย
เยอะไปมา
เยอะไปป่ะเดี๋ยวมันจะขมเนาะใส่นิดนิด
เดี๋ยวมันขม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวหนูให้ดูขนาดหม้อหนูก่อน
โอ้จะให้ดูหม้อ
นะอยากดู ก็ไม่ใช่หมายความว่าน้าตำเครื่องนะได้รู้ว่าหนูใช้หม้อนี้ทำ
ไม่ ที่โวยวายนี่บอกว่าจะให้ดูหม้อเคยเห็นแล้วจนชินแล้ว
เห็นอะไรล่ะ
เห็นหม้อที่บ้านก็มี
อ๋อก็ทำกับข้าวกันบ่อยเนาะ
เออ ใช่ทำกับข้าวบ่อยที่บ้านทำกับข้าวกินเองอืม
หนูช่วยซอยข่าข่าเท่านี้น่าจะเอาอยู่นะไม่ต้องเยอะนะ
อ่า อ่า ตะไคร้ซอยยัง
ยัง
มาเลยผมซอยให้
อ่ะอ่ะนะซอยอันนี้อ่ะ
เออเงยเออเงยแต่ขึ้นมางี้ก็เพลงฉ่อยนะ
เออเอาชอย
เพลงฉ่อยเนี่ยก็เขาจะขึ้นอย่างเงี้ย
ชอยก็มันดีค่ะ
เออเงยเออเงยแต่ผู้หญิงบางทีเขาก็ร้องอย่างแม่ขวัญจิตก็เพราะนะเออ
โอ้โห
เออเงยเออเงยเออเออเงยเออเออเขาแม่ขวัญจิตเขา
แล้วเมื่อไหร่จะเข้าเนื้อ
เอาเอา ถ้าเข้าเนื้อถ้าเข้า
คือมาเอิงเอิบ
ถ้าเข้าเนื้อนี่ขาดทุนนะ
<laughs> อ๋อ ก็เห็นนะแบบว่า
เฮ้ยนี่
เอิงเอิงอยู่นั่นน่ะมันไม่เนื้อหายังไม่มาเนื้อหาแล้วกัน
พูด เอ่อ พูดถึงเนื้อหาทำกับข้าวนี่เพลงของแม่ขวัญจิตที่พ่อจิ๋วพี่จิตแต่งไว้ก็เพราะดี
อืม
พูดถึงฝีมือทำกับข้าวนะใครไม่สู้ฉัน คนเขาเรื่องลือกันโอ้ยแม่ทั้งเหนือใต้
อ่า
น่ะเขาก็ร้องเพราะ
เออ
ผัดเผ็ดแมวดำต้มยำช้างแกงจืดเนื้อข้างเนื้อกะก็ไผ่
เดี๋ยวก่อนนะ
ชูชีข้างคกและจิ้งจกปิ้งทั้งตุ๊กแกผัดขิงลิงยัดไส้ปลิงมันปลิงยัดไส้
เดี๋ยว
อะไร
ขอขอของงตรงไอ้เนี่ย
อะไร
อันอื่นพอรับได้อีตรงอีตรงแกงช้างอ่ะแล้วหม้อเท่าไหร่ล่ะต้องต้องใช้หม้อใหญ่เท่าไหร่อ่ะจะแกงช้างอ่ะ
ไม่รู้ แม่ แกงช้างเขาไม่ต้องใส่ทั้งตัวเขาซอยๆช้างใส่ก็ได้เออเวลาลองแล้วนึกอะไรไม่จะเอาอะไรใส่เนี่ย
อ๋อ ดูไปดูไป
ใส่หอมหัวใหญ่เออแล้ว ก็หยิบพริกส่งเออใส่ลงไปอีกก็ในทันได้อย่างอย่างอะ
นะ นะนะ นะ หนู ไม่รู้ว่าน้าตำไงนะ
นะ
ถ้าน้าหยิบพริกส่งไปเนี่ยกระเด็นเข้าตาเราโอ
ไม่เป็นไร้งั้น เราเราเก็บตาก่อนก็ได้
อ่าหนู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 เอาขาให้นะก่อน
เออได้ได้ได้
นะคะขา
ดูนะครับว่าจะ
น่าจะพอนะขา
อืม นี่วิธีโขลกนะครับผมชำนาญการโขลกมากครับคุณตุ๊กครับ
ชอบโขลกหรือชอบตำฮะ
เพราะ ชอบโขลกตำๆมันก็เหมือนกันวิธีตำที่ถูกต้องตำอย่างนี้ฮะ
ปกติปกติปกตินะนะตำ
ตำ นะ
พริกเองที่บ้านเลยทุกอย่างใช่ไหมเครื่องแกงที่ทำ
น้าน้าน้าสมเนี่ยเขาจะตำเอง
แล้ววันนี้จะเชิญนายโยงมาทำไมเห็นดูทำอะไรไม่เป็นนะสมทำเป็นตลอดใช่ไหม
นี่จะจะเชิญมาว่าทำไมเนี่ย
เออ
เออจริงๆเออจริงๆแล้วก็เราก็งงนะเราจะมาทำไมวะ
เอ๊ะฟังฟังแล้วเอ๊ะนะสม เออดูเป็นนะสมตลอดเลยอ่ะ
จริงๆอยู่ที่บ้าน จริงๆแล้วเนี่ยที่ที่ได้ได้มาเนี่ยเพราะว่าเห็นเขาทำไงถึงได้รู้เราจะได้ทำเป็นถ้าเราไม่เห็นแม่บ้านทำเราก็ทำไม่เป็นไง
อ๋อ เราก็ทำด้วยปากเอานะ
ใช
นายโยง่ไอ้นี่นายโยงพอแล้วใช่ไหมคะ
พอยังล่ะ ดำ
อันนี้ต้องใส่แต่คุณผู้ชมคะอย่าใส่เยอะมากนะคะอ่ะ
ตามใจ แต่ว่าหอมกระเทียมจะเยอะไปปะเนี่ย
ไม่เยอะเดี๋ยวทำหม้อใหญ่ก็หม้อเบิ่ม
เออหม้อเบลือบลา
อันนี้อันนี้อันนี้คือ น้องลูกผักช
อ่าลูกลูกผักชีลูกผักชีใส่อีกใส่อีกอ่า
ี ใส่อีกแล้วฮะอ่ะแล้วน้องยี่หร่าล่ะ
อาใส่มาใส่มา เอออย่างงี้อย่างงี้อย่างนี้นี่นี่เออนี่อ่า
อีกนิดนะอ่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 ะ น้องเม็ดผักชี
อ่ามามาเลยมาเลยมาเลยอ่า
แต่น้องพริกนะโยงไม่หนำใจอะเราทำไม่แซ่บเหรอ
ต้องยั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 งไม่พอเดี๋ยวทำตำพวกนี้ให้แหลกก่อนเดี๋ยวพริกใส่อีกทีก็ได้
อ๋ออ๋อได้ได้อ๋อน้องกะปิ
เออ ถ้าสาวๆเมื่อก่อนนะถ้าตำอย่างนี้หาผัวไม่ได้นะ
ทำไมเสียงไม่เพราะ
บ้านนอก มันไม่ที
อ๋อเขาต้องตำถี่เหรอ
เออคือตำถี่จะทุ่งสะเทือนอย่างที่เพลงเขาว่าเนี่ยแหมหาคู่ก็ต้องดูฟังเสียงตำน้ำพริก
กะปิเท่านี้ก็น่าจะพอนะคะ
เออก็น่าจะพอ
นะนายโยงว่าไงพอไหม
ครับผม อ่าพอพอพอ มันได้กลิ่นหอมของกะปิเข้าไปด้วย
เอาเผ็ดๆนะนายโยงนะ
เอาไปเผ็ดเผ็ดเอาแบบเงี้ยโอ้ดีจังแล้วเอาละละฮะ
เอาละขอหั่นน้องฟักก่อนนะคะ เอาล่ะทีนี้มาตรงนี้ดีกว่าหนูต้มไอ้นี่ก่อนนะคะ ระหว่างนะทำ
อะไรอะอะไรอะ
นี่ไงหมูหนูบอกว่าหนูไม่ใช่กะทิหนูใช้นมถั่วเหลือง
อ๋อเหรอ
อ่า
อะไรแกงเขียวหวานไม่ใช่กะทิเลย
ไม่ใช่ใช้นมถั่วเหลืองที่บ้านทำอย่างเงี้ยใช้นมถั่วเหลืองวันไหนอยากกะทิก็กะทิ
อันนี้นมถั่วเหลืองเทเข้าไปในหม้อ
เทเข้าไปเลย
อ่าถ้าเท
แล้วของน้าเป็นยังไงล่ะสำเร็จยังเดี๋ยวหนูไปลองตำให้น้าฟัง
อ่าได้ได้
อ่ะ
ทำให้ทีๆอย่างนี้นะ
เอาล่ะเอาล่ะรอน้ำพริกพอไหมนะ
พอไหมพอไหม
ไม่รู้นะเดี๋ยวหนูจะตำว่าว่าอย่างเงี้ยจะมีผัวไหมเสียงนายโยงค่ะเสียงขนาดนี้เนี่ยเป็นยังไงข้างบ้านเป็นไงผู้ชายเป็นไงฟังแล้ว
มามาจองเลยอย่างนี้ได้สามคนเลย
สะ
ฟังแล้วได้สามคน
แสดงว่าเหลือโควต้าอีกสองเพราะว่าคนหนึ่งใช้ไปแล้วหายไปแล้ว
อ๋อเหลืออีกสองอ๋อ รีบรีบ
สาธุ
สาธุ
สาธุเออ
นี่จองอีกสองเลยเหรอ ทำกับข้าวจะให้อร่อยต้องอารมณ์ต้องอร่อยด้วย อ่าฟังเพลงไปด้วยอะไรด้วยอ่า
นะคะ ทำให้การตำมันไม่เสร็จอ่ะมันมีคึกกว่านี้ไหม
แล้วเนี่ย
คึกคึก
ดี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  เออเอออย่างนั้นอย่างนั้นเอออย่างเงี้ยเห็นไหมเพลงไทยนี่ไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องเร็ว
เมื่อย
เมื่อยเหรอ
เมื่อย สมมุติว่าเราสำเร็จแล้วล่ะ
สำเร็จสำเร็จ
แล้วตักใส่หม้อเลยค่ะ
อ่าอ่าได้ได้ได้เออเออเออ เอาพริกก็ใส่หม้อ ต่อไปแล้วก็จะทำอะไร อ่าเอาถ้าพีเข้าไปคน วนวนแล้วก็เลื่อยเขาว่าวนวนเรื่อยเรื่อยเขาไว้ใส่พริกให้หมดนี่หรือเปล่า
หมดเลยค่ะ
เอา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 แล้วก็ใส่ไป อ่า อ่านี่น้ำพริกมันติดช้อน
แล้ว ก็วนวน
เอ
วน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 เพื่ออะไร
เออ
งงไง
เพื่อให้พริกมันกระจายทั่วทั่ว ไม่ต้องกลัวแกวนไป
วน
ช่วย
วนแล้วก็ยังไม่เห็นสุกอ่ะ
เออ
วนแล้วไม่เห็นสุกแล้วจะวนไปอย่างนี้ไปทำไม
มาดิช่วยวนก็ได้มาเออมามามา ใบโหระพาจะช่วยในเรื่องสี
ใช
สี่เขียวมันออกสีเขียว
ค่ะ หนูแล้วก็หนูปรุงก่อนนะเขียวหวานหนูน้ำตาลลงไปหน่อยนะนะเดี๋ยวเราค่อยปรุงใหม่
น้ำตาลใส่นะ นี่ใส่แม่น้ำตาลก้นแก้วเข้าไปนิดนึง
นะช่วยหนูหน่อย อ่า
อืม
น้ำตาลเสร็จน้องน้ำปลาฟาดเข้าไป
ปรุงรส ในน้ำแกงซะก่อน
อันนี้คือผงมุ้งมิงฟุ้งฟิง
ผงอะไรเนี่ย
ใส่ลงไปก็ปิ๊งไม่บอกได้ไหม
เออได้ อ้าวเพื่อความอร่อยหยอดไปสักหน่อย
อ่า
หอมชื่นใจ
เอาละ
นี่โอ้ยได้เรื่องได้เรื่อง
เอ๊ะหนูแอบชิมมาว่ารสเป็นไงเดี๋ยวเราค่อยใส่ฟักนะนะเนาะ
จ้าจ้า
นายโยงว่าไงอ่ะ
ไหนอะ
นายโยงชิมสิอ่ะ
ชิมชิมชิมมาชิมกันมา
ช่วยกันไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ดต้องเอาอีกเพราะโดนน้ำเข้าไปแล้วมันก็
ใช่โอ้ย
โปรดใช้วิจารณญาณในการชิม
เฮ้ยเผ็ดแล้วเหมือนกันเนาะ
ตู้เย็นยานี มีมีรสเผ็ดมีแล้วมีแล้ว
เออ หนูเอาฟักลงได้ไหมเออเราเราเราเป็นสระไอแล้วกันนะ
อ่า สระไอก่อนไลมันจะไปได้เยอะ
ก่อนไรนะ
ก่อนไลก่อนลีก่อนรูร้องได้ทั้งนั้น
เออชอบกรรูนะ
ก่อนรูก็ลงท้ายสระอูอ่า
อ่าแต่กรรูกรอนไหนยากสุดอ่ะ
ก่อนล็อกก่อน
มันหาตัวลงลำบาก
แลดก่อนมาหาตัวลงลำบาก
เออ
ก่อนเขาเรียกก่อนตายก่อนตาย
อ๋อ
ก่อนสมลึกกึกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพอพอน้องฟักพอน้องฟักเริ่มสุกนะ
ต้องชิม อืม
เราค่อยใส่ปูนะเดี๋ยวปูมันเละเพราะของเราเป็นเนื้อปู
ใช่ใช่ เพราะเนื้อปูเนี่ยมันสุกง่าย
ที่เราใช้ต้องบอกต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะคุณผู้ผู้ชิมผู้ชิมเราอะชิมคุณผู้ชมชมเนี่ย
ผู้ชมผู้ชิมอ่า
เราใช้ปูกระป๋องค่ะ
อ่า
คือไม่ใช้ปูแกะก็ได้เขาอยู่ในกระป๋องแล้วก็เผอิญมีเพื่อนทำคุณภาพส่งออกเมืองนอก
ปูกระป๋องหมายหมายหมายถึงยังไงไปไปไป อ่า อ๋อเหรอ
แล้วเราก็ใช้ที่ร้านพิซซ่าบายานีคือปูกระป๋อง
อ๋อ
คือไม่อยากใช้ปูแกะตามตลาดบางทีเราไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะเจ้านี้ขายไม่ขายอ่ะไม่ได้ละ
อืมอืมอืม
หรือว่าสะอาดพอไหมตอนแกะ
อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างนี้
ปูกระป๋อง
ผ่านการคัดมาเรียบร้อยแล้ว
แน่นอน นะลองชิมนะลองชิมจะยวงนี่เพิ่งแกะเลย
ก่อนก่อนจะลงกระป๋อง นี่นี่จะบอกให้ว่าเนื้อปูเนื้อเยอะนะ
โอ้เนี่ยกระป๋องหนึ่ง
ปู เนี่ยดูเนื้อแน่น
กระป๋องหนึ่งแล้วเยอะโอ้โหแน่นอะปักเลยอะ
เนื้อแน่นแป้ง นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวฉีกเดี๋ยวได้เลย
ไม่ต้องเสียดายกินไปเถอะ
ชิมไปเลยนะ
เราทำกินสองคน
อืม
อร่อยมั้ย
อร่อยเนื้อปู
อืม หวานหอมนะหวานหอมฟักน่าจะได้ไหมนะโยงนะ
น่าจะได้นะจ๊ะนี่น้ำลายหกลงไปเปล่าเป็นฟองเลยอ่ะ
อืมก็เมื่อกี้ไฟแรงไปแต่จริงๆเขาทำทำด้วยกะทิ
อ๋อเลยกะ กะทิมันต้องเป็นฟองอย่างนี้ถูกต้อง
แต่ทำด้วยกะทิถ้าข้นไปนะคะเติมน้ำได้
อ๋อใช่
นิดหน่อยนะได้
นะ
นายโยงเค็มเค็มไม่ยังอ่ะ
อืมอันนี้คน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 อืม
เค็มเค็มไม่ยังนายโยงชิมหน่อยสิเค็มเค็มไหม
ฮะ โอเคแล้วโอเคแล้ว
ชิมหน่อยเพราะหนูเติมน้ำ
ชิมหน่อย ขอชิมหน่อยนะ อืม
อืม โอ้ยแซ่บเหมือนกันเนาะ
ว้า อ่า เออ
ฟักสุกนี่มันก็จะดูนะนิ่มๆนะขาวๆเดี๋ยวคุณผู้ชมเอ๊ะจะสุกยังไงอ่ะดูดูดู
ใช่ใช่ มัน มัน ถ้ายังไม่สุกมันจะมันมันจะขาวขาวขุ่นๆแต่พอสุกแล้วมันจะใสๆเริ่มใส
ใช่อันนี้มันเริ่มใส เป็นน้องค่ะอ้าวแล้วทีนี้
เป็นเนื้อป
สุดท้ายเลยูเนื้อ
เออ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 อย่ามัวอยู่อย่ามัวจับอยู่ใส่ลงไป
เอาเอาเนื้อปูอ่ะ
ใส่ลงไปแล้วก็คูเลบ้านผมไม่เรียกคนนะเรียกคูเลอย่างเงี้ยเออ
จริงเหรอ จังหวัดอะไรอะนะคะ
จังหวัด <laughs> จังหวัดพิษณุโลก
ใส่ไปแล้วก็ใส่ได้แต่อยากถามนะใช่ไหมต้องใส่หมดหรือไม่
ใส่ไป เออจะเอาไว้ทำไมเล่าเอาเอาใส่ลงไป
เออ
วันนี้ต้องอร่อยแน่อร่อยถึงพ่อถึงแม่ปู่ย่าตายายนะเอาใส่ใบโหระพาใบแล้วนะถูกวะนะโหระพา หน่อยนะจะเป็นไร
ใส่ทั้งการนะจะได้ไหมเอ้ย
เออแล้วแต่แกก็แล้วกัน จะใส่จะใส่อย่างนั้นแกก็ใส่ไป
เอาบอกแล้วแต่แกจริงเหรอใส่ก้านเลย
เออไม่เป็นไร ใส่ได้
นะเด็ดเด็ด
ก้านมันก็อร่อยอะทำไมอะ
เออมีประโยชน์นะสมุนไพรไทย
เออมีประโยชน์ ถูกต้อง
เดี๋ยวนะน้องใส่อีกนิด
สมุนไพรไทยเรียกเครื่องเทศสมุนไพรไทย พูดถึงเทศแล้วเนี่ย พระเทศเมื่อก่อนเขาไปเพราะนะ
เทศยังไงล่ะ
โอ้ยมันมีทำนองเพราะๆนายงยังจำทำนองคุทราชเหยียบกรวดมาจากครูประทีปท่านจำไว้แล้วก็ท่านร้องให้ฟัง อื
ทำนองอะไรฮะ
มอะไรเขาเขาเขาจะขึ้นอย่างเงี้ยเป
อืม
เอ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 ็นนั่นนั่นเวเอเฮนันลา พลสูอูลิยงกังงังขึ้นนัง
โหไม่อยาก
งังตรงกังงังเอ
ไม่อยากเด็ดแล้วอ่ะว้าย
เอนะเด ดสันนะเด็ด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 ดวนนั่นนะจวนงังงังเอจังงังอัด
ต้องจับลน
เขาเขาก็ร้องไปเรื่อย
นะคะจะต้องคนมันหน่อยไหม
นอนเนี่ยเสือ
หนูว่าปิดไฟนะปิดไฟละ
ตามิงงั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 งสิงงังงังโตนันเตนนันตามเฮกันนันตางไอมูละมัง
สรุป
เราเราฟังครูเขาร้องเราเพราะเราก็เลยจำมา
เออโถจริงๆ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ไม่เขาไม่ค่อยร้องกันไง
อุ้ยน่าดู
อันนี้
เราใส่ไอ้ยาวๆไปจริงๆไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรถ้าเรากลับใจเอาออกก็ได้
อีกนิดนึง
ใส่น้ำปลาอีกหน่อยค่อยๆเหยาะลงไป
เอา
อ่า
ละ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
คุณผู้ชมค่ะแกงเขียวหวานฟักปู
เออ
กับนายโยงเออ
เออไม่ใช่แกงเขียวหวานฟักกันนะโยงแต่นายโยงไม่ได้ลงไปอยู่ในแกง
อ่าอ่าใช่ไหมใช่ไหม
อ่า เออใช่
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาลองชิมกันจริงจังเลยค่ะ
แต่อยากกินช่วงนี้อร่อย
จะกินปูทั้งที่ราคาก็แสนแพง แถมบางครั้งนะคะ ก็ยังได้เนื้อปูเละๆไม่สมใจอีกแหมแล้วก็ดูเนื้อปูที่พี่ตุ๊กใส่แกงเขียวหวานสิคะ เนื้อกันเชียงปูดูแน่นก้อนใหญ่จริงๆ ซึ่งเนื้อกันเชียงปูที่แก่แล้วนั้นตามท้องตลาดจะขายเป็นกิโลกรัม และมีราคาแพงค่ะ ถ้าคุณอยากจะเลือกซื้อปูเป็นตัวๆแล้วแล้วก็มีวิธีเลือกปูอย่างนี้ค่ะก่อนอื่นถ้าคุณอยากจะทานปูที่มีเนื้อเยอะๆแน่นๆต้องเลือกตัวผู้ ถ้าอยากจะทานไข่ปูมันๆอร่อยๆให้เลือกตัวเมีย วิธีสังเกตดูอย่างนี้ค่ะ ดูที่ท้องของปู ถ้าเป็นเพศผู้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแหลมๆ ถ้าตัวเมียจะโค้งมนค่ะ ต่อมาให้ลองดีดกดๆ แล้วถ้าเสียงแน่นๆ และเนื้อไม่ยุบนะคะ เอาตัวนั้นเลยค่ะ รับรองว่าจะนึ่งจะผัด หรือเมนูไหนๆก็ได้ทานเนื้อปูแน่นๆ ร่อนออกง่าย เนื้อไม่เละแน่นอนค่ะ
Do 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 ba ba.